Hi students สวัสดีนะคะ สวัสดีวันพุธทุกคนนะคะ วันนี้เนาะเด็กๆเรียนคลิปครูดิวเสร็จแล้วก็มาส่งงานกับครูดิวด้วยนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของ weather and season อยู่นะคะ ทบทวนคำศัพท์ค่ะ weather นะคะ แปลว่าสภาพอากาศถูกต้องนะคะ weather คือสภาพอากาศค่ะ What day is weather day นะคะ What day is weather นะคะวันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ What's weather like today นะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็อากาศเย็น is cool นะคะ อากาศเย็นๆเนาะ is sunny มีแดดออกด้วย and season ก็คือฤดูกาลนั่นเองเนาะลูกเนาะ เป็นเรื่องของฤดูกาล ฉะนั้นวันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันเลยนะคะ สไลด์แรกเราจะทบทวนเรื่องคำศัพท์ของ season ก่อนนะคะ โอเค เด็กๆ look at this picture and tell about what is this season. What is this season? Look at the picture. ดูจากภาพแล้วบอกครูดิวหน่อยว่าเป็น season อะไร Look at the flower. Okay. Flower either spring, spring นะคะ ฉะนั้นฤดูกาลนี้คือฤดูกาล spring นั่นเองนะคะ ฤดูกาล spring ส่วนใหญ่ที่ครูดิวบอกว่าจะมีพวกผู้คนนะคะออกมาปิกนิกกันตามสวนสาธารณะเพราะว่ามันอากาศดีนั่นเองนะคะ Spring ก็คือฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ And next picture, this picture, you look at this picture. What's the season in the picture? What is season? เป็นฤดูกาลอะไรคะมีพวกสัตว์ลงไปเล่นน้ำนอนอาบแดดด้วยนะคะฉะนั้นฤดูกาลนี้ต้องเป็น summer แน่นอน เอ๊แต่ครูดิวขา มันมีดอกไม้บานด้วย ใช่ ดอกไม้บานแต่อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะลูกนะ คนก็เลยลงไปเล่นน้ำโฟกัสตรงนี้นะคะ คนไปเล่นน้ำฉะนั้นมันคือ summer. Okay, summer. And next to this picture and tell me what the season in the picture. Yes, look at the leaf on the floor. Many leaves on the floor. ใบไม้หล่นเต็มพื้นเลยนะคะ เราเรียกมันว่า fall ค่ะ ฤดูกาล fall ก็คือฤดูใบไม้ร่วง หรือใช้อีกคำหนึ่งคือ autumn นะคะ autumn ก็คือฤดูใบไม้ร่วงเช่นกัน จะใช้คำว่า fall ก็ได้หรือ autumn ก็ได้นะลูกนะ แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง และสุดท้ายเด็กๆคงจำได้แน่นอน มันคือ winter ค่ะ Winter has a snow, snowman. It's very cold. มันหนาวมากนะคะเพราะนี่คือฤดูกาล winter นั่นเองนะคะ มี four seasons in Europe and America. โอเค มีสี่ฤดูกาลในทวีปยุโรปและอเมริกาเนาะจำได้เนาะ ถัดไปค่ะ weather. Review the vocabulary of weather. Okay, you remember อากาศแต่ละอากาศค่ะ อย่างเช่นภาพนี้ ถ้าแดดออกอากาศต้องเป็น sunny โอเค n สองตัวนะลูกเนาะ sunny ค่ะ ต่อมาค่ะ rainbow นะคะ อากาศต้องเป็นสดชื่นสดใสนะ เราใช้คำว่า rainbow เลยก็ได้นะ วันนี้มีคำศัพท์ใหม่มาให้นะคะ ต่อมาค่ะ มีพายุ มีสายฟ้าด้วย คือ stormy จำได้ไหม ฝนตกค่ะ rainy โอเค พายุหมุนมีลมแรงค่ะ windy ภาพนี้มีหิมะตกค่ะ snowy โอเค เมฆมากค่ะ cloud ขอโทษที cloudy นะคะ cloudy และข้อนี้ค่ะ อันนี้คือคำศัพท์ใหม่ที่เด็กๆต้องจำนะลูกนะ มีเมฆบางส่วน ถ้าใช้คำศัพท์เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศเขาเรียกว่ามีเมฆบางส่วนนะคะ เราเรียกมันว่า partly cloudy นะคะ มีเมฆนะ แต่มีไม่มากนะคะ partly ขอโทษที เขียน cloudy ไม่ถูก cloudy นะคะ มีคำว่า partly เข้ามาก็คือมีเมฆเป็นบางส่วนนะลูกเนาะ มีเมฆแล้วก็มีแดดอ่อนออกเป็นรำไรรำไร แดดไม่แรงนะคะ จะมีเมฆเยอะอยู่ เราเรียกว่า partly cloudy นะคะ นี่ก็คือคำศัพท์ weather ที่ได้เรียนไปเมื่อวานนี้เนาะ โอเค วันนี้ค่ะถึงเวลามาทำใบงานแบบฝึกหัดกันค่ะ What's the weather like today? อันนี้คือประโยคที่เราถามเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ พูดพร้อมๆตามครูดิวได้เลยนะคะ What's the weather like today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Look at the picture and match the vocabulary. Match the sentence. เหมือนเดิมค่ะ นำรูปภาพนะคะนำออกภาพวันนี้นะคะมา match กับสภาพอากาศที่ให้มาด้านข้าง The sunny, yes, is B. The windy is F. Okay. The cloudy, I think, is C. แบบนี้นะคะเหลืออีก 3 ข้อเลือกเติมได้เลยนะลูกนะนะคะ ถัดไปเลยค่ะ ด้านล่างของใบงานนะคะ จะมีให้เราเติม part to what's the temperature นะคะ temperature คืออะไรนะ temperature คืออุณหภูมิลูกค่ะ ออกเสียงพร้อมกันค่ะ temperature นะคะ temperature ก็คืออุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิเนี่ยยิ่งอุณหภูมิตัวเลขตัวเดียวยิ่งหนาวเนาะ ถ้าอุณหภูมิยิ่งสูงยิ่งร้อน ยิ่งต่ำยิ่งหนาวนะคะ ฉะนั้น A B C D เนี่ยบอกหน่อยสิว่าอันไหนเย็นสุด freezing เลยแบบหนาวติดน้ำแข็งเลย คือข้อ A นะลูกเนาะ ข้อ A นี่คือแบบ freezing เลย freezing แปลว่าเป็นแบบน้ำแข็งเลย มีแม่คะนิ้งเลย มีน้ำแข็งเกาะตามยอดหญ้าเลยเนี่ย freezing เนาะ ต่อมาค่ะ ตัว B คือแค่ cool นะ เย็นๆนะคะ แค่ cool เนาะ ยิ่งสูงยิ่งร้อนนะลูกนะ ต่อมาตัวนี้คือร้อนสุด it's hot นะคะ it's hot คือร้อนสุดนะ และสุดท้ายคือตัว C คืออุณหภูมิอยู่กลางๆ เราเรียกว่า it's warm It's warm มันอุ่นๆนะทวนนะคะ It's warm คืออุ่นๆ It's cool คือหนาว It's freezing คือเป็นน้ำแข็งเหมือนช่อง freeze เป็นช่อง freeze ของตู้เย็น freezing คือเป็นน้ำแข็ง และ it's hot คือร้อนนั่นเองนะคะ นี่ก็คือครูดิวเฉลยให้แล้วนะ แต่ข้างล่างนักเรียนต้องทำเองนะ Practice with your partner ถ้าเรามาโรงเรียนครูดิวจะให้เราสนทนากับเพื่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่โรงเรียน ให้เราเขียนตอบคำถาม 2 บรรทัดนะคะ two sentence ขอโทษที two sentence คือ 2 ประโยคด้วยกัน ประโยคที่ 1 ถามว่า What's the weather like today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ ให้เราขึ้นว่า it's และตามด้วยสภาพอากาศนะลูกนะ it's ตามด้วยสภาพอากาศมา วันนี้ it's เป็นยังไง It's rainy. It's sunny and cool. วันนี้อากาศเย็นแล้วก็แดดออกหรือเปล่านะ คราวนี้ข้อที่สองก็ถามว่า it's อ๋อ แล้วก็เขียนหนึ่งประโยคก็ได้นะคะ วันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ มันเป็นอย่างไร แล้วก็บอกมาว่า it's ตามด้วยกี่องศานะคะ It's about เราจะรู้ได้ไงว่ากี่องศานะคะ ถ้าใครมีโทรศัพท์นะคะ ถ้ามีใครมีโทรศัพท์นะ เปิดมาหน้าองศานะคะ แบบนี้เลย ถ้าของครูดิวเนี่ยครูดิวจะตั้งไว้เลยว่ามันกี่องศา เห็นไหม เด็กๆเห็นไหมคะว่ากี่องศานี่ ตอนนี้ที่ครูดิวอัดคลิปอยู่นะ 30 องศานะคะ แบบนี้นะ ก็จะเป็น it's about ของครูดิวก็จะเป็น it's about 30 degree นะคะ ตอบเป็นองศามาได้เลยนะ ว่าตอนนี้กี่องศานะ ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ให้ search คำว่า weather and weather นะคะ weather today นะ weather คำนี้เลยสภาพอากาศเนาะ หรือ temperature today ก็ได้นะคะ แล้วใน Google มันก็จะขึ้นมาว่าตอนที่เราทำรายงานครูดิวเนี่ยกี่องศานะลูกนะ อันที่หนึ่ง it's ตามด้วยสภาพอากาศนะลูกนะต่อมา it's about ตามด้วยองศานะคะ องศาอุณหภูมินั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะจบใบงานของครูดิวหน้าที่ 2 แล้วนะคะ อย่าลืมทำตามให้ทันด้วย เสร็จแล้วถ่ายภาพลงอัลบั้มเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไว้เจอกันที่โรงเรียน See you.